รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการลับลวงพราง ออนทีวีกับดิฉันอารยา โพธิ์จาค่ะ
ค่ะและดิฉันวาสนานาน่วมค่ะ
วันนี้เราต้องสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
หันหลังไม่ไหวสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มาเรียกว่า เป็นเหมือนแบบใครมาก็ต้องมาที่นี่นะ
มาถ้ามาเชียงใหม่ต้องมาสักการะ
ใช่ครูบาศรีวิชัย
ครูบาศรีวิชัยนะคะ
ค่ะพี่เล็กรู้ไหมว่าครูบาศรีวิชัยสำคัญยังไง
เออน่าจะเป็นนักบุญที่มาสมัยก่อนนะพี่ก็ไม่ทราบครับเป็นมาจากพม่านะ
เป็นนักบุญนักปฏิบัติแล้วก็รวบรวมศรัทธาของคนเชียงใหม่สร้างถนนนี่ค่ะขึ้นไปสู่ดอยสุเทพใช
อ๋อ อ๋อสุเทพนะคะนี่ถนนนี้นะคะ
่ อืมท่านเป็นคนลำพูน
อ๋อฮะอื
อืม
มเอาเหรอดู
แล้วก็ตอนเสียชีวิตเนี่ยก็ได้รับพระราชทานเพลิงที่เรียกว่า โดยทางพญาพหลเนี่ยเป็นคนขอให้อื
อืมอ่าแม้วันนี้เราก็เป็นสิริมงคลนะเรามาได้
ม มากราบแล้วเรามาเหยียบถิ่นใคร
กราบกราบนมัสการแล้ว ที่นี่เนี่ยถามว่าเป็นถิ่นใครต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี้นะก่อนที่
พูดถึงเชียงใหม่ทุกคนรู้สึกเลย
ว่าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องมีความคิดต่างแตกต่างกันในทางการเมืองบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นถิ่นพื้นที่เสื้อแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้เนี่ย
ใช่
ทางทางผู้ใหญ่ทางคสช.หรือว่าทางจังหวัดแล้วก็ทางทหารในพื้นที่เองเนี่ย
อือหือ อือหือ
บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีสีแล้ว
หมดแล้ว
สีแดงก็ไม่มีสีเหลืองก็ไม่มี
น้ำฝนชะล้างหมดแล้ว
เออไม่ทุกคนเนื่องจากวันนี้ทุกคนเปิดใจไงเปิดใจที่จะกลับมาพูดคุยกันนะกลายเป็นว่าวันนี้ไม่ไม่มีสีแล้วแต่กลายเป็นสีเขียวเขียวอย่าไปคิดว่าเขียวทหารนะฉันบอกว่าเป็น
อ๋อ นะคะ เขียวต้นไม้
เขียวธรรมชาติเขียวต้นไม้เป็น
อืม
green season เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วง green season การท่องเที่ยวด้านธรรมชาติของเชียงใหม่ด้วย
โอ้โห
นะฮะโอ้โหไม่ธรรมดานะ
คมกริบอ๋อ
นี่พอพูดถึงท่านพลโทปรีชานิดนึง
นิดว่า
แม้วันก่อนจากเชียงใหม่แต่ไปเจอที่กรุงเทพ
อ๋อ
เพิ่งรู้ว่ามีความสามารถในการดูดวงหรือเปล่าไม่ทราบ นึก
นอกจากจะชอบปั่นจักรยานแล้วยังดูดวงได้ด้วยดูอย่างไรที่
เออ ไม่ดูมือดูมือก็วันนั้นเนื่องเนื่องจากอะไรป่ะไก่นาคือช่วงนี้เป็นช่วงการพิจารณาการโยกย้ายทหารแล้วสัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมกันแล้วทุกเหล่าทัพในการจัดทำโผโยกย้ายทหาร
ดูแบบ เอาเหรอ ดูลายมือเนี่ยนะ อ๋อฮะ อือฮะ
เพราะว่าในส่วนของแต่ละเหล่าทัพเนี่ยทุกคนมองมองเชื่อมั่นแล้วว่าไม่มีการต่ออายุไม่ว่าจะผบทบหรือผบเหล่าทัพ
จ้ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายกันตามปกติไง
อ๋อ
ใช่ไหมนี่ก็เรื่องในขั้นตอนของการโยกย้ายเนี่ยแล้วแต่พอดีคนหนึ่งที่เราคนถามหาเยอะเลยเสไก่อูพันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกกองทัพบก
อืม อืมอืมโฆษก
เออคนไม่เจอนานไม่เจอนานคือเหมือนกับว่าท่านอาจจะโลโปรไฟล์มาช่วงหนึ่งนะ
ที่ถือปืนอะนะอ่า อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนจับตามองว่าจะเป็นนายพลแล้ววันนั้นนี่ไงก็เจอบิ๊กติ๊กไงบิ๊กติ๊กเอามา
จริงป่ะ ขวามือดูอ๋อไม่ใช่
ดูมา เฮ้ยเอ็งได้อยู่แล้ว
โอ้ก็
เอองั้นไปดูงั้นไปดูเลยงั้นไปดูเพราะ
อืม
ไปดูเลยว่าบิ๊กติ๊กเขาเขาเขายังไงกับเสไก่อู
เหรอ อ่ะมีเสียงด้วยไหม
มีมีมีอ่ะ
อ่ะไปดูกันค่ะ
อ่ะ
จริงเหรอ
ฮะเอาก็ใคร
เห็นเขาตั้งให้มันหลายหลายสมัย
มาสัก สามสามโยกย้ายแล้วไม่ได้สักทีเลยใช่ไหม
ดูลายมือ เอ๊ะบ่ายบ่ายโมงครึ่งเขาประชุมเนี่ย ยินดีล่วงหน้า ที่เดิมไหมปีหน้าปีหน้า ไม่รู้แล้วแต่แหมฟ้า ฟ้าเขา
ฟ้าลิขิตมาแล้ว
ฟ้าเขากำหนดมาแล้ว
อ๋อ
หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ได้ก็ได้ใช่ไหม
เอาแล้วถ้าพี่ติ๊กอะแล้วตัวพี่ติ๊กอะเดี๋ยวต้องกลับต้องมาอยู่กรุงเทพแล้ว
ไม่มา
<laughs> ถึง
เมื่อวานโดนอัด
ถึงเวลาต้องมาแล้ว
ผบผบเป็นนายกนี่ <laughs> เป็นแล้ว
โอ้ยนี่ฉันโดนอีก
ไว้รอไว้รอให้ถึงเวลาก่อน โอ้อ่านะเห็นไหมดูดวงแล้วคือใครใครไม่ดูก็น่าจะเดาถูกนะ
นะ นี่ <laughs> เป็นนักเรียนเตรียมทหารน่ะจบจปลยังไงก็ได้ในพลน่ะ
ไม่ เป็นรุ่น ไม่รุ่น รุ่นยี่สิบสามแล้วรอมาสามครั้งแล้วไม่ได้ทีครั้งนี้ทุกคนมองว่ายังไงเสไกอูก็แน่ได้ในพลแล้วล่ะ
เหรอ หนูก็ดูได้ยังไงพี่ไก่อูก็เกษียณในพลอะ
เออ อ่านะแหมแต่ว่าแต่ว่าบิ๊กติ๊กเนี่ยก็จะต้องอ่าโยกย้ายนี้ก็ต้องเข้ากรุงเทพนะเพราะว่าถูกจับตามองว่าจะขึ้นห้าเสือทบแล้วก็เต็งเป็นผบทบชิงชิงแคนดิเดตผบทบในอนาคตเพราะว่าท่านเกษียณห้าเก้า
<laughs> เหรอ อืม เอ้า อืม
อืมนะคะ
โหพี่แล้วอย่างนี้ถ้าคนทางนู้นทางนู้นกลับมาเขาจะเรียกไปคุยหรือเข้าคุยกรุงเทพ
ทำไม ไม่มาทางนู้นน่ะพี่ว่าคงไม่มาเพราะว่าวันก่อนแม้ท่านพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคสชจะเชิญชวนผ่านรายการว่า
เหรอ อืม พูดว่าไงนะพูดว่าไงนะ
คนต่างประเทศกลับมาเถอะกลับมาเถอะกลับมาเถอะ
พูดว่าไงนะ คนต่างประเทศกลับมาเตอะ
กลับมา
ปิกบ้านเฮา
เอ่อพูดคุยกันเพราะว่าทางคสชเนี่ยก็จะให้ความเป็นธรรมในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะก็คงไม่ได้หมายถึงแค่คุณทักษิณแต่จะหมายถึงแกนนำเสื้อแดงหรือคุณจักรภพคุณจารุพงษ์อะไรที่หลบหลบหลบอยู่นะคะก็คือว่ากลับมาพูดคุยกันแล้วก็เพื่อที่ว่าไม่เพราะไม่งั้นจะทะเลาะต่อสู้กันไปต่ออย่างนี้มันก็ไม่ไหว
<laughs> อ๋อ อืมอืม อืม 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 นั่นผบทบก็บอกแล้วว่าต่อสู้ไปทำไมเพื่อนไทยทั้งนั้น
แต่ แต่ดูแล้วก็ยากนะที่เขาจะกลับมาเพราะว่าเขาก็จะมีแนวทางของเขาไงใช่ไหมอืมนั่นแหละก็รอดูแล้วกัน
เหรอ เหรอ เออก็ไม่เป็นไร ว่ากันไป
เราก็แก้ปัญหาในส่วนนี้ไปก่อนอืม
อืมว่ากันไปตามท้องเรื่อง
อ่ะแล้ววันนี้
ฮะ เดี๋ยวไปดูไป
มาเชียงใหม่จะพาไปงานอะไร
มาเชียงใหม่เราไปดูงานปรองดองของคสชกันดีกว่า
ใช่ ใช่คือเรียกว่าคสชเนี่ยมาถึงเชียงใหม่ร่วมมือกับทางทัพภาคสามนี่แหละฮะในการที่จะจัดกิจกรรมปองปรองดองคืนความสุขให้คนเชียงใหม่
ปรองดอง ถูกต้องค่ะโอ้มีเยาวชนเยอะแยะเราไปดูกันไหมงานจะเป็นแบบไหน
อืมเดี๋ยววันนี้ ใช่นะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปตามตามไปดูกัน
เนาะ อ่ะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูที่งานปรองดองที่คสชจัดกับจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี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 ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้เรา
สวัสดีค่ะน้อยยงน้อยยง <laughs> อ่ะ เรา
มาอยู่ที่ศูนย์ประชุมและการแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่อ่า
ค่ะเพื่อร่วมงานมหกรรมคืนความสุขแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของอะไรนะฮะ
ของเยาวชนใช่เป็นงานรวมพลังชาติเชื้อเยาวชนไทยอ่า
ใช่เพราะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีน้องๆซึ่งเป็นชาวเขาหลายเผ่าพันธุ์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นี่น้องๆนี่อะไรนะคะนี่ลีลีซอใช่ป่ะ
มาจากเชียงใหม่นี่มาจากไหนครับ ฮะ
สามหมื่นครับ
สามมืออะไรนะ
สามหมื่นครับ
สามมือภาษาอยู่อำเภออะไรลูก ไม่รู้อำเภอไม่รู้อยู่เชียงใหม่นี่แหละนะ
<laughs> แต่ว่าอย่างนี้เรียกเผ่าอะไรนะลีซอ
อ่ะ อันนี้เผ่าอะไรลีซออันนี้มาจากเชียงดาวใช่ไหมลูก
ลีซอ
อ่ะ อ่าแม่แตงคนไหนมาจากเชียงดาวยกมือขึ้น
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้เผ่ามงเนี่ยโหชุดสวยมากเลยนะคะ
อามงอันนี้อ่าสวยมากชุดสวยมากเด็กเด็กเริ่มกลัวแล้วอ่ะพี่เล็ก
เออ
กลัวปะ
หน้าใช่หน้าตาเราอาจจะไม่
โหดไปนิดนึง
<laughs>
พี่คนนี้เขาสวยเห็นไหมผมยาวสวยเนาะ
สวยตรงไหนพี่หล่อให้น้อง
อืมงามกองามกองามเนาะ
ให้ให้น้องให้น้องเขาสับสนเรื่องเพศนิดนึง
งามขนาด ไออันนี้หล่อจ้าดนักเลย
อ๋ออันนี้อันนี้สวยแต่น้องๆเขาสวยนะก็ถือว่าวันนี้เป็นงานใหญ่ของทางเชียงใหม่เลยนะคะซึ่งทางคสชนะคะก็เรียกว่าเดินสายมาในพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นจังหวัดของทางภาคเหนือเมืองหลักเลยนะคะเพื่อที่จะมาเริ่มของเริ่มกิจกรรมปรองดองคืนความสุขไปด้วยในตัวนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นการสร้างความรักชาติสมัครสมานสามัคคีให้กับคนในชาติใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ซึ่งมีคนที่มีความคิดต่างกันมากพอสมควรแล้วก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของทางคสชที่จะมาสร้างความเข้าใจสร้างความปรองดองด้วยนะ
แล้วเขาคิดถูกนะพี่ก็คือหมายความว่าสร้างความปรองดองเริ่มตั้งแต่เด็ก
ใช่ฮะ
อ่าให้เด็กเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยอืม
ใช่แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจว่าเขาเรียกนะระบอบการปกการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยที่ถูกต้องเป็นอย่างไรบ้างก็มีการเขาเรียกว่าตั้งแต่เด็กๆเลยจะได้เข้าใจซึมซับกันไปนะคะ
อืม ค่ะโดยรอบกิจกรรมก็จะมีการจัดนิทรรศการต่างๆอย่างข้างหลังเราก็คือเป็นนิทรรศการเทิดทูนเหนือเกล้าชาวประชานะคะก็มีกิจกรรมต่างๆทั้งพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดแสดงไว้ด้วย
ใช่ฮะเพราะ ค่ะเพราะว่าวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านปลัดกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็ท่านพลตรีสรายุทธซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองพลขออภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบสามก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม สามสิบสาม จริงๆเสียดาย
ทำไมฮะ
มากเพราะว่าจริงๆแล้วพลโทปรีชาจันโอชาแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยจะเดินทางมา แต่ว่าด้วยความที่ติดภารกิจอ่ามาไม่ได้
ใช่และเห็นบอกว่าล่าสุดมีภารกิจท่านเตรียมตัวที่จะไปประชุม อาร์ บี ซี ที่มาเลของพม่าในในต้นเดือนหน้าแต่ว่าต้องมีการเตรียมประเด็นเพราะว่าประเด็นสำคัญที่ท่านต้องพูดคุยเนี่ยมันมีเรื่องผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบเรื่องของการจัดระเบียบที่ต้องมีการส่งกลับแล้วก็เรื่องเมืองเศรษฐกิจชายแดนเพราะฉะนั้นต้องมีการพูดคุยมีการประชุมกันมีการเตรียมตัวพอสมควรนะฮะ
ถูกต้อง อืม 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 ค่ะ อืม อืม และดูเหมือนรักเด็กนะ
ฮะ
และดูเหมือนรักเด็ก
อารักเด็กไงเป็นนางงามหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยอ่ะรักงามเหรอ งามตรงไหนเนี่ย <laughs> งามตรงไหน
โอ้ย อ่านะก็ ก็ถือว่า
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมข้างในไหม
อ่าได้
เนาะพาไปดูกิจกรรมว่าน้องๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ยเขามาร่วมกิจกรรมแล้วเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ใช่ วันนี้น้องๆเข้ามาดูละครดูหนังเทิดพระเกียรติพระเกียรติแล้วก็มีการแสดงดนตรีของดุริยางค์ทบ
อ่า ที่สำคัญมีการแสดงสุนทรพจน์ของการแสดงความรักชาติสมัครสมานสามัคคีด้วย
อ๋อใช่ที่ที่เป็นเป็นโครงการประกวดที่จะได้รับรางวัลจากท่านแม่ทัพภาคสามด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็ไปดูความสามารถของน้องๆว่าการที่ร่วมกันรักสามัคคีคนในชาติเนี่ยเขาจะมีวิธีการในการกล่าวสุนทรพจน์ยังไงด้วยอ่า
อ๋อ ฮ่าฮ่าอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
นะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันไปไหม
อ่าไปน้องๆไปด้วยไป
ไปเนาะไปไป
โอเค
ไป
หล่อไหม ตั้งใจที่จะส่งมอบความสุขนะคะ
ที่ผมอยากเกิดเป็นคนไทยทุกชาติไป
พูดจริงๆค่ะว่า
อยู่ดีกินดีมีความสุขและให้ประเทศไทย
ขาดไม่ได้เลยนะคะคือจังหวัดเชียงใหม่
นะครับเอาละครับวันนี้นะครับนะครับแล้วก็ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
โอ้
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีน้องๆด้วยนะคะโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ อ่ะเข้ามาชิดๆกันหน่อย
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้องบอกว่าเป็นวงที่มันมาก
ใช่นะโอ้โห
ดูแล้วเต้นมาด้วยดึงหนึ่งหนึ่ง
นี่คือนะคะวงสตอมนะคะก็เป็นของดุริยางค์ทหารบกนะคะ
ค่ะ ใช
ชื่อ่ชื่อจริงๆเนี่ยเพิ่งเพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าสตอมเนี่ยนั่นก็คือว่า Step of Military Percussion นะคะเป็นชื่อเต็มนะคะโอ้โหนะ
โอ้โห ฮือฮามากตอนที่ไปเต้นที่คสชครั้งแรกที่ใต้สะพานพระรามแปด
ใช่ อ่าฮะเป็นมหกรรมคืนความสุขเนี่ยขาดวงนี้ไม่ได้เลยนะคะ
โอ้โห คิวไม่ว่างเลยนะเนี่ยคิวไม่เคยว่าง
ใช่อะค่ะ อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
วันนี้มาถึงเชียงใหม่
เอาฮะเดี๋ยวซี่เราต้องคุยกับน้อง
โอ้ หัวหน้าวงหัวหน้าชุดอ่ะเชิญค่ะคนไหนเอ่ยโอ้
อ๋อไหนอ่ะ อ๋อ นี่ฮะน้องเกลโอ้โห
ย หล่อหล่อเลยวะหล่อเลยวะ
เอ๊ะทำไมทำไมทำไมต้องใส่แว่นกัน
หล่อสุดแล้วนะ
นี่ทำไมเขาต้องใส่แว่นกันทุกคนนะพี่ขอใส่ด้วยนะ
เฮ้ยไม่มีแว่นว่ะ ไม่มีแว่นไม่มีแว่นเออ
เป็นสตอมด้วยนะคะ
เอ อ
ก็เพิ่มเพิ่มความแบบฮึกเหิมครับ
อ๋
อ๋
เพราะว่า
อ
อ
เฮ้ยเห็นเวลาเต้นเนี่ยทุกคนแบบว่ามีจิตใจแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสในใจคิดอะไรตอนที่เราเราเล่นให้คนดูเนี่ย
ตามตามคอนเซปต์ครับคืนความสุขสู่ประชาชนครับ
เต้นแบบมันมาก
โอ้
โอ้
คือคืนความสุขมาจากในใน
ย
ใช่ครับ
จิตใจของน้องเลย
โอ้ยอย่างนี้บิ๊กตู่แบบเพิ่มเพิ่ม
อ๋อ
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยคิวเคยว่างไหม
เอ่อไม่เลยครับ
ต้องเดินสายตลอด
ไม่เคยเดินสายตลอด
ทุกวันครับ
ทุกวัน
โอ
นี่เมื่อกี้แอบถามบอกว่านั่งรถทัวร์กันมานะเนี่ย
้ ว่า อะ
รถของทหารน่ะนั่งมา ไอเราเอาเปรียบน้องไงแก่แล้ว
อ๋อ เอออีกหน่อยอีกหน่อยบอกหัวหน้าคสชบอกว่า
เดินทางไปไหนนะเอาเครื่องบินให้เด็กมัน
เออ เออเครื่องบินหน่อยก็ได้นะจะได้ไม่เหนื่อย
เออเออเออ นี่ไงบอกแล้วบอกแล้วผบคะสี่ร้อยสามสิบค่ะ
ใช่เพราะว่า คือชุดหนึ่งเนี่ยมีเท่าไหร่นะปกติถ้าครูเลยก็
ครูก็ยี่สิบคนครับ
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้มาสิบห้า
เอ่อสิบห้าคนครับ
อ๋อแล้วแล้ววงนี้นี่เราถึงกำเนิดอะไรยังมายังไงมั่งใครเป็นคนริเริ่มตั้งแต่ยุคไหนอะ
อืม
อ๋อริเริ่มมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับรุ่นพี่พวกผมนะครับเป็น
อ๋อ อ๋
โอ
คนริเริ่ม
อ
้
รู้สึกเท่าที่จำได้นะเป็นยุเป็นรุ่นบุกเบิกของเรื่อง percussion เลยนะคะ
โอ้ย
โอ้โห
เด็ดจริงอีท่าอีท่าเนี้ยท่าเปิดเสื้อเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่ดูดูอยู่เนี่ย
อะไรเออาเออาก็ปะกรี๊ด
กรี๊ดกันหมดเลยนะเนี่ยอีท่าเปิดเสื้อที่ใครเป็นคนคิดเนี่ย
โอ้โห โชว์ โชว์ซิกแพคขาวๆโอ้โห
เออ ซิกแพค
เออแล้ว
คนไหนโชว์เนี่ยคนไหนโชว์ไอ้ซิก
อ่ะ
โชว์กันทุกคนเลย
แพคนี่มันมารวมกันอยู่ว่ะ
โอ้โห
คนไหนคนไหนคนนี้อ่ะแล้วว่าเปิดโชว์ดิ
นี่ครับ
ใครเป็นคนต้นคิดไอ้เปิดโชว์เนี่ยใครเป็นคนต้นคิด
อ่ะ เฮ้ยเอาตรงกลางนี่ตรงกลางนี่
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีว่ะมีมีอ้าวหนึ่งสองสามโชว์
อ่ะ เฮ้ยเออาอาเอ เออาเออากระโป
เอ อ
เอ อา กระโปโห นี่เขาเรียกว่าทุ่มเทเพื่อความสุขของประชาชนจริงๆอ่าฮะ
อ่าถูกต้อง เดี๋ยววันหลังเรานี่อันนี้เป็นทหารกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ใช่ฮะ
ใช่อันนี้อ่าก็
เป็นน้องเขาเป็นนายทหารเป็นสิบ
สิบตีครับ
สิบปี
ตรีและนี่ก็เป็นน้องๆนักเรียนดุริยางค์
ครับ
อ๋อ
ทบ โอ้โหนะ
ถ้าอยากสอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือ
ถือเป็นการ
น้องๆเวลาสมมติว่าเออเขาเห็นเราแล้วเราเขาอยากเขาอยากเหมือนกับแบบเฮ้ย อยากมามั่งอะอะไรอย่างเงี้ย
เออมีเฮ้ยเขามีการเปิดสอนสำหรับบุคคลทั่วไปไหมพวก percussion เนี่ยยังไม่มีใช่ไหม
ยังครับมีแต่รับสมัครให้เป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารบก
อ๋อคือถ้าใครมาเรียนก็ต้องสมัครเป็นนักนักเรียนดุริยางค์ทบ
ครับ วุฒิวุฒิมสามครับ
ก่อน
อ๋อ
จบมสามนะฮะเขาเขารับสมัครกันช่วงเดือนไหนอะน้อง
เอ่อช่วงมกราครับ
อ๋ออ่ะใครใครที่อยากเป็นทหารดุริยางค์นะแล้วมีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้นะเตรียมมาได้เลยนะคะ
อืม เท่เท่เท่ โอ้มีอีกลุคหนึ่งเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งโดนตีหัว
เออ อ๋อ helmet ใส่ helmet
เออมันเจ็บปะวะ
อันนั้น ไม่เจ็บหรอก
คน <laughs> มันเจ็บปะวะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บเพราะว่าเป็น
เจ็บมันเป็นหมวกหมวกเหล็กหมวกภาคสนามครับที่เอ่อืทางทางของกองทัพบกเนี่ยครับ
อ ม อ่ะฮะ
ส่งจำหน่ายแล้วคือไม่ใช้แล้วอุปกรณ์พวกนี้
อ
อ๋อก็คือื
ก็
ม
คือ concept เราก็คือว่าเอาเครื่องดนตรีที่เป็นสิ่งที่เหลือใช้อะเขาเรียกว่าอะไรนะปลดประจำการ
ใช่ครับจำหน่ายครับจำหน่าย
จำหน่าย
จำหน่าย
จำหน่ายทิ้งเลยครับ
แล้ว
จำหน่ายทิ้งคือไม่เอาแล้ว
อ๋อ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ใช่แล้ว เอามาให้พวกนี้แหละ
เอาเอามาแบบว่าก็ต้องมาเอาทำมาเป็นดนตรีด้วย
เออ
ครับ
นะคะ
อ๋อเต้นยากไหมเนี่ยเต้นยากไหม
ไม่ยากครับ
เฮ้ยแล้วถามนิดนึงการบ้านเวลาพวกเราต้องแบบว่ามีการอะไรแกะเพลงซ้อมเพลงเพื่อที่จะเดินทางอยากต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็เอ่อดูครับดูสถานที่อย่างเช่นวันนี้ครับมาเชียงใหม่
อ่า เชียงใหม่ก็มีเพลงอะไรนะจักกิ้มจักกิ้มกับตกโต
ก็ มีมีใช่ครับจากกิมโตโตแล้วก็มีเอ่อกองสะบัดชัย
อ๋อ
ที่เห็นเมื่อเวทีเมื่อ
อ๋อ
อ่าฮะ
กี้ ก็เพิ่มเข้ามาให้เป็นรสชาติกลิ่นอายของภาคเหนือ
อืม อืม
อืมเห็นไหมน้องๆเขาว่าทำการบ้านพอสมควรนะเหนื่อยนะเออ
ไม่ธรรมดาอ
อ่าฮะแต่ว่าพวกืเราเนี่ยเป็นนักข่าวสายทหารนะไกนาทำไม
ม จ้ะทำไมจ๊ะ
แล้วน้องๆเขาเต้นได้แล้วเราจะเต้นได้ไหม
จะดีเหรอพี่
ฮะให้น้องเขาสอนได้ไหมอ่ะ
เหรอ
เฮ้ย
หนูไม่ยอมเต้นคนเดียวแน่แป๊บนึงเดี๋ยวหนูมาแป๊บเดียว
เออนักข่าวสายทหาร เออเพราะว่านะคะเราจะเป็นนักข่าวสายทหารนะทหารทำอะไรได้นะเราก็ต้องทำได้หมดนะยกเว้นรบนะคะเราเป็นกองหลังนะฮะเอาเจ๊เจ๊มาเร็ว
นี่ไงนักข่าวสายทหารมาแล้ว
โอ้โหนี่เดี๋ยวให้ใครเป็นครูสอนเต้นมาเจ๊เจ๊มา
อายเขาไหมไม่เคยอาย
ครูสอนเต้นพวกเราหน่อย
เอาเอา
ไหนเอาเพลงอะไรครูสอนเต้นนิดนึง อ่ะ อ่ะสอนเต้นเอาท่าอะไรเบสิกก่อน
สอนเต้นนะ เอาเกมมาอยู่ข้างๆนี้
เพลงอะไรนะ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออ
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
อายเขาไหมไม่เคย
ต้องทำไงนะ
<laughs> โอ๊ยมันหมุนไม่ทัน
อ๋อ ไงวะ
เฮ้ยมัน step ไม่ได้หมุนซ้ายหมุนขวา
สอง สาม
หมุนซ้ายแล้วมีเล็กให้ได้สิ
สี่ อ่ะอีกทีนะอีกทีนะหนึ่ง
แล้วไงต่อ หนึ่งสองสามสี่
สาม
ไม่เหมือนท่าต่อยมวยเลยวะ
อ๋อคนละข้างเลย อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใหม่เจเล็กอ่ะ
เราต้องมีสาวเออซ้ายขวา
เฮ้ย อายเขาปะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะมาอีกทีอ่ะ
เอาใหม่เอา หนึ่งสอง
สอง
สาม
สี
สี่
่
เออเฮ้ยเหมือนทียี่ห้าเลยอ่ะ
เออเอาเดี๋ยวร้องเพลงด้วยจักกิ้มก็คือตะโกะอะไรเนี่ย เอาไหมเอาดนตรีหน่อยไหม
จะดีเหรอ
เอา
จะดีเหรองั้นเราลาไปพร้อมๆกันกับน้องๆวงดนตรีด้วยแล้วกันแล้วก็เต้นไปด้วยกันเนี่ยนะ
เอออ่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่นะฮะ
อ่ะ อ่ะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เราไม่มีกิจกรรมอีกที่นี่ให้อีกเนาะค่ะ
โอ้ทำไปก่อนฮะ อ่านะฮะพบกันใหม่
ขอบพระคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมรายการลับลวงพราง
สำหรับการติดตาม
ออนทีวีนะคะกับดิฉันอารยา โพธิ์จาค่ะ
ค่ะและดิฉันวาสนานาน่วมพร้อมๆกับน้องๆวงซ้อมและน้องปาล์มช่องเก้าและเจเจ
และ และ
อี บี ซี News นะคะนักข่าวสายทหารค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ